สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับ พาพี่น้องมาชมพันธุ์ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมเป็น พันธุ์ข้าวเหนียวนะครับผมช่วงนี้ข้าวเหนียว อายุสั้น นะครับข้าวเหนียวที่สามารถปลูก ได้ตลอดทั้งปีแล้วก็เป็นมีสภาพข้าวไร่ก็จะเริ่มทยอยนะครับเริ่มทยอยออก รวงตั้งท้องนะครับเป็นท้องแก่ ท้องอ่อน ไปถึงท้องแก่แล้วก็บางบางต้นนี่ก็ก็แย้มออกมาแล้วโผล่มาก็ก็มีนะครับสายพันธุ์นี้นะครับผมเป็น ข้าวเหนียวก่ำภูเขียวนะครับผมข้อมูลทาง ข้อมูลของกรมการข้าวนะครับใช้ชื่อว่าข้าวเหนียวหอมภูเขียวนะครับผมก่ำภูเขียวหรือหอมภูเขียว ก่ำก็คือเม็ดสีดำนะครับผม ของกรมการข้าวของกรมการข้าวก็เป็นหอมภูเขียว นะครับผมลักษณะก็ ก็มี ก็เป็นสภาพทั้งนาไร่นาสวน ได้หมดนะครับแต่ว่าข้าวสายพันธุ์นี้เป็นเป็น เป็นข้าวสีดำนะครับผมเมล็ดสีดำนะครับผมความสูงของลำต้นก็ เอ่อ ร้อยสี่สิบเซนครับ อันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับเนี่ยต้นนี้สมบูรณ์มากแต่ก็แต่ก็ดีครับผมสำหรับนาที่มีน้ำ น้ำขังนะครับผม เขาเขาชอบนาน้ำขังแต่ว่าข้อมูลของของกรมกรมการข้าวพูดผิด ของกรมการข้าวนะครับผมเป็นสภาพไร่ก็ได้ สภาพนาสวนก็ได้นะครับผมแต่ของเราก็ลองทั้งสองสอง วิธีนะครับผมทั้งเป็นสภาพไร่แล้วก็เป็น นาสวนก็ ก็ให้ผล ต่างกันนิดนึงนะครับผมสำหรับนา นานาดอนก็ก็ มันไม่มีน้ำเนาะ ต้นข้าวก็อาจจะแต่กอดีแต่ว่าความสมบูรณ์ของ อความสม่ำเสมอของ ของน้ำฝน อาจจะไม่ไม่ดีเท่าเท่านาที่อยู่ในแปลงนานานาลุ่ม นะที่มีน้ำขัง ถ้าใครจะลองเอาไปปลูกแบบระบบสปริงเกอร์ก็ได้นะครับผมเป็น นา นานาสปริงเกอร์ใช้ระบบน้ำลดเอานะครับผมก็เป็นเป็นตัวเลือกทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมอ่ามาดูกันนะครับผม อ่ามีลูกค้าหลาย คนหลายท่านนะครับที่สั่งไปปลูกแล้วก็ มีโพสต์รูป ให้ให้เห็นนะครับผมอันนี้ ปักดำต้นกรกฎานะครับผมก็เพาะกล้าด้วยเพาะกล้าก็นับย้อนไปกลับคืนไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมก็ ตั้งแต่ตกกล้า ตั้งแต่อ๋อไอตัวนี้ไม่ได้ตกกล้าเพาะกล้าในถาด ถาดดำนาแต่ว่าเอามาปักดำ เพาะกล้าในถาดดำนา แต่ใช้วิธีปักดำเออปักดำคนก็คือมามาฉีกต้นกล้า ออกเป็นเป็นต้นเล็กๆปักดำ เพราะว่ามันมัน ฝีมือยังไม่ถึงขั้นนะครับมือมือใหม่ก็เพาะกล้าได้ไม่สมบูรณ์ นะครับก็ มาดูใกล้ๆนะครับผมข้าวเหนียวข้าวเหนียวก่ำภูเขียว มาชมกันใกล้ๆเลยนะครับ ข้าวเหนียวก่ำภูเขียวนะครับผมก็ชื่อว่าก่ำภูเขียวเรามาดูตั้งแต่ ตั้งแต่ โคนต้นนะครับผมโคนต้นก็จะมีลักษณะเป็นยังไงก็ มาดูกัน นี่นะครับผม ก็เป็นสีม่วงนะครับผมก็ช่วงกาบใบนี้ก็เป็นสีสีม่วงนะครับผม เนี่ยเป็นสีม่วงลำต้นลำต้นก็จะเป็นสีม่วง นะครับผมสีม่วง สีม่วง นี่นี่เอาใกล้ๆนี้เออนี่ ตรงนี้นะฮะสีม่วง ช่วงกาบใบ ช่วงใบนะครับผมนี่ ใบเห็นไหม ขอบใบสีม่วงนะครับผมขอบใบสีม่วง ที่ ขอบใบสีม่วงอ่ะนะครับขอบใบสีม่วงคือทั้งทั้งทั้งใบนะครับผมแล้วก็ ลักษณะของข้าวที่เตรียมตัวจะตั้งท้องมันจะมีตัวนี้แหลมๆขึ้นมานะครับผม แหลมๆขึ้นมาก็นั่นแสดงว่า ถ้าแหลมแหลมถ้ามี เริ่มแหลมแหลมนี่ก็แสดงว่าเหล็กเหล็กในเนาะบ้าน เห็นชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเหล็กในก็ โผล่เหล็กในก็อีกไม่นานก็จะเป็น เป็น เป็นตั้งท้องนะครับ อันนี้ท้องแก่แล้วนะครับเนี่ยเนี่ยดูท้อง ท้องของเธอนี่แก่แล้วเนี่ย อวบแน่นท้องมาแล้วไม่อีกมีไม่กี่วันนะครับผม นี่การแตกกอเห็นไหม โคนมีน้ำขังหน่อยหนึ่งนะครับผมมีน้ำฝนตกมา ก็มีน้ำขังอยู่ ดูตั้งแต่ตั้งแต่โคน ใบไม่ไม่ไม่ม่วงนะครับกำอยู่แต่ว่าเมล็ดดำ ใบไม่เออใบไม่ดำพูดผิดนะครับใบไม่ดำแต่ ขอบใบนะครับผม อ่า อันนี้ก็ สายพันธุ์นี้เราก็มีไม่เยอะนะครับเพราะว่า สายพันธุ์นี้ตกกล้าประมาณ สองกิโล นะครับเพราะว่ามันจะปลูกได้อีกทีหนึ่งก็นาปังนะครับเราก็จะปลูกนาปังอีกรอบหนึ่ง นี่ครับพี่น้องนี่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 มาดูนี่ นี่แหละ แก่แล้วนี่ เห็นไหม ตอนบ่ายน่าจะโผล่แล้วมั้งครับเนี่ย เบ่งหน่อยเดียวก็จะพุดหลุดออกมาแล้วครับผมนี่ ข้าวเหนียวก่ำภูเขียว พี่น้องที่ได้ท่านใดที่สั่งสั่งจากวรินทร์ฟาร์มไปก็ นี่ครับ ก็ก็จะ ไล่ๆกับผมนะพอๆกัน นี่ครับนี่นี่นี่แก่แล้วนี่ครับนี่ ท้องอวบอ่อน ก็เริ่ม แก่โอ้ยนี่ครับนี่มาดูนี่มาดูนี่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  มาดูนี่มาดูนี่นี่ เห็นไหม ขยับออกมาแล้วนะครับผมปลายเมล็ดก็จะมีจุดสีดำแต่ว่าโผล่มาแล้วก็จะเป็นเมล็ดสีดำนะครับดำทั้งเมล็ด นะครับแต่ไม่ป้อมนะครับเป็นเมล็ดยาว นะครับ อ่าก็ถ้าใครปลูกลงมือปลูกในกระถางในวงบ่อก็จะเป็นแตกกอก็จะเหมือนของ โอ้โน่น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 ดำดำโน่นครับโน่นไปนิ้วมือผมนะ นะอันนั้นอันไม่ไหวแล้วครับโผล่มาแล้ว เป็น ก่ำภูเขียว นะครับผม ก็ อันนี้ก็เปิดขายเปิดให้จองเป็นกิโลนะครับผม เปิดให้จองเป็นกิโลอยู่ก็ติดตามทางแฟนเพจนะครับผมวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ของเราได้นะครับ เหลืองๆนะครับแดงๆเอาแดงๆนะครับ ก็ก็มีให้เห็นแล้วนะครับ <coughs> ยังไงก็จะได้เกี่ยวกันเพื่อนแน่นอนแปลงนี้นะครับผมก็มีไม่เยอะนะครับแต่ทำแค่นี้แต่ว่าเราจะทำเป็นเมล็ดพันธุ์อีกทีหนึ่งก็จะ นาปัง นะครับเอาเอาไปลงนาปังอีกทีหนึ่งเพราะว่าเรามีข้าวหลากหลายสายพันธุ์ถ้าเราจะปลูกเยอะๆแล้วทำไมไม่ปลูกเป็นไร่เป็นไร่ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า เราต้องรองรับพันธุ์ข้าวที่เป็นนาปีเนี่ยปริมาณเยอะนะครับพันธุ์ข้าวที่เราเนี่ยต้องปลูกปลูกตลอดทั้งปี ปลูกทุกปีเพื่อที่จะให้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ใหม่ อัตราการงอกก็ ก็อยู่ในระดับที่งอกสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเราเก็บค้างไว้เป็นปีแล้วอัตราการงอกก็จะลดลงซึ่งซึ่งมันไม่เหมาะนะครับผม เห็นไหมโผล่มาแล้ว อันนี้ไม่ใช่นะฮะ ถ้าไม่ใช่ทำไงครับ ดึงออกเลยนะครับผมก็จะมีนี่อันนี้ดึงออกเลย เนี่ยเราก็จะมาลงแปลงอีกรอบหนึ่งก็ก่อนเก็บเกี่ยวหรือว่าช่วงออกรวงทั้งหมดก็มาดึงดึงออกหรือตัดออก นะครับผมเพื่อให้ได้เมล็ด ที่มี คุณภาพนะครับ ไม่ต้องแปลกใจครับไอ้ข้างๆนั้นนะยังไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ขอพูดถึงน้อยหนึ่ง ว่าจะไม่พูดถึงก็ ก็จะพูดถึง นะครับข้างๆก็เป็นข้าวนาปี นาปีกับนาปังปลูกได้ทั้งปีก็ใกล้ๆกัน ติดกันเลยก็ได้ครับเนี่ยติดกันเลย โอกาสผสมพันธุ์กันมีไหม ไม่มี นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร นี่ไง ไอ้ก่ำภูเขียวนี่ตั้งท้องแล้ว ข้างๆนี่เป็นก่ำกันยานะครับก่ำกันยา มันมันเหลือจากรถดำนาก็เลยมาปักดำ งามไม่งามใบใบล้มนะครับใบ ใบทับกันนะครับผมเนี่ย เออ นาปีนาปัง ติดกัน ไม่ผสมพันธุ์กันแน่นอนนะครับ แต่ถ้าผสมพันธุ์กัน เราต้อง นับอายุให้มันไล่เลี่ยกัน ไอ้กำกันกำกันยา ตั้งท้องตอนไหนก็ก่ำภูเขียวก็ต้องให้ใกล้เคียงกับก่ำกันยา นะครับเพื่อที่จะเราจะเอามันมาผสมพันธุ์กัน นะครับผม ทั้งสองต้องต้องพร้อมที่จะผสมพันธุ์พูดง่ายๆนะครับผม ก็ ท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็ฝาก พี่น้องนะครับผมกด ให้กำลังใจนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมช่องวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับเรามีเรื่องราว ที่เกี่ยวกับพันธุ์ข้าว นะครับ ทั้งกระบวนการในระบบอินทรีย์และ ก็ ในระบบอินทรีย์นะครับผมพันธุ์ข้าวพื้นบ้านแต่ละสายพันธุ์มาแบ่งปันให้พี่น้องได้ได้เห็นได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมถ้ามีอันไหนขาดตกบกพร่องประการใดก็ก็แนะนำ ติชมมาได้นะครับผมก็ ท้ายที่สุด นะครับผมก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้เราวรินทร์ฟาร์ม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ